ใช่น้องนั้นให้พี่มาวัดเองเลย
โอ้ยผมไม่ถนัดเรื่องนี้ด้วยดิแต่ก็ต้องทำปะแต่ก็ต้องทำปะ ฮะ
มันเหนื่อยต้องโยกอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ
ขนาดนี้เลยเหรอ สติกเกอร์ที่แพงไหม
อะไรนะคะพี่
ก็ลองพี่แล้วแหละก็ลองพี่แล้วแหละ
งั้นเอาในรถก่อนได้ไหมงั้นเอาในรถก่อนได้ไหม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแอด ซอยเก้า
อยู่ตรงเฉลิมพระเกียรติซอยเก้าอ่าตรงตรงตรงนี้ใกล้ๆกับแยกอุดมสุขบอกเลยว่ามาง่ายมากใช่มาอยู่ติดถนนเลยบอกเลยว่าร้านนี้มีที่เด็ดคืออะไร
พี อาร์ นี่เรื่องเซ็กระดับสิบ
แล้วสวยเยอะมากใช่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ดนตรีเพราะและอาหารนี่โคตรอร่อยนะอร่อยทุกเมนูแล้วก็น้องๆเนี่ยดูแลดีมาก
ดูแลดีดื่มถูก
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยร้านแอดซอยเก้าบอกเลยว่าคุ้มของดีเพิ่งรู้ว่าอยู่ที่นี่ต้องลองมาดูยังไงเดี๋ยวไปดูน้องๆข้างในดีกว่าว่าจะแจ่มอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะไปไปดูด้วย Let's go
เอาละครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเขาเรียกว่าห้องวีได้ไหม
ห้องเชือด
ห้องเชือดของร้านแอดซอยเก้าอ่ะเรามาอยู่กับน้องอะไรกันบ้างครับผม
ชื่อน้องฟ้าใสสวัสดีค่ะน้องเนยค่ะสวัสดีค่ะ
สัดส่วนน้องฟ้าใสเท่าไหร่
จำได้แค่สามสิบสี่อะค่ะพี่น้องนั้น
จำได้แต่ข้างบน
ใช่น้องนั้นให้พี่มาวัดเอง
โอ้ยผมไม่ถนัดเรื่องนี้ด้วยดิแต่ก็ต้องทำปะแต่ก็ต้องทำปะ ฮะ
เอาเลย
วัดได้นะพี่
เอาเอาเอาที่สะดวกอะ
ไอไอข้างบนเนี่ยผมขอไม่แตะนะสามสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าข้างล่าง
อ๋อเช็คเอว
ขอเดาว่าประมาณเท่าที่บ้านเลยยี่สิบแปด
ของแม่เหรอ
อ่ะของแม่
อ๋อโอเคเราบ้างดีกว่าสัดส่วนนะ
แต่ข้างบนนี่สามสองครับ A A บวกบวก
A บวกบวกถ้ามองด้วยด้วยตาเปล่าอ่ะมึงคิดว่าสองคนเนี่ยใครใหญ่กว่ากัน
ไม่รู้ต้องใช้มือเช็ค
เอาเยอะเหรอ
อ๋อ
ไม่ทำไมดูนี้ถึงเนื้อ
ยอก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 
ฮะ
ก็เขาบอกเขาสามสี่เขาต้องใหญ่กว่าหรือเปล่า
แกแย่งก็หือลืมมากนะชั่วโมงเนี่ยอ่าไม่มีใครเกินมือนะ
อันนี้หมายถึงตัวเองป่ะคะอันนี้หมายถึงตัวเองป่ะคะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวคำถามแรกมา
คำถามแรกนะครับคบกับหนูเนี่ยควรมีเซ็กเดือนละกี่ครั้ง
เป็นเดือนเลยเหรอเป็นวันได้ปะ
วันดีกว่า
ฮะเอาวันเหรอได้เอา
วันได้ปะ
เฮ้ยไอ้แค่ตัวเดือนหนึ่งมันนานไปนะเอาดีๆไม่ใช่มึงเดือนหนึ่งไอ้สัตว์เดือนหนึ่ง
เดือนละครั้งไงเดือนละครั้ง
เออก็นั่นมึงไงตอนนี้น้องไม่ได้
โอเคโอเค
อ่ะอย่างน้อยวันวันละสาม
แล้วเราคิดว่าเซ็กเราเนี่ยเราคิดว่าเด็ดไหมเต็มสิบเนี่ยเราให้คะแนนเป็นเท่าไหร่เต็มสิบเลย
ให้สิบเต็มนะ
มีเชื่อป่ะ
เขาบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ไงก็ตอนเข้ามาไม่เห็นน้องเดินโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงอย่างเงี้ย
พี่ผมนี่น้องซัดดำนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ซัดเด็กซัดเด็ก แล้วอย่างของเราอ่ะวันละกี่รอบ
อาทิตย์ดีกว่าค่ะ
อ้าวโอ้ยอันนี้
อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์ละสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
สามครั้ง
แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเซ็กเท่าไหร่
ใช่
หรือว่าหรือว่าตัวเองเซ็กแหละแต่ขี้เกียจเอา
มันเหนื่อยอะพี่มันเหนื่อยต้องโยกอย่างเงี้ยมันเหนื่อยต้องโยกอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ
ขนาดนี้เลยเหรออันนี้ผมถามตรงๆเลยนะอันนี้คืออยากรู้มานานแล้วตั้งแต่ผมเดินเข้ามาในร้านเลยสติกเกอร์ที่แพงไหม
อะไรนะคะ พี่
ไม่โดนนะเมื่อกี้ไม่โดนนะไม่โดนนะ
ตัดย้ำๆนะตัดย้ำๆ
สิบสองบาท
ย้ำเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนแรกตอนแรกก็ไม่ฟรีหรอกพอพี่จับปุ๊บฟรีเลยค่ะ
อ่า อ่า ฟรีเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ยิ้มมาแต่ไกลเลยคือกูเดินเข้ามายิ้มให้กูแต่ไกลเลยอ่ะคือก่อนปิดรายการอ่ะแกะไว้ที่ดวงนะ
หนูขายห้าร้อย
ฮะเอาไปแปะไว้ในรถ
สิบสองบาทที่
คำถามต่อไปนะครับเคยโดนของใหญ่มาแล้วแล้วมาโดนของเล็กไหม
ไม่เคยมั้งคะใหญ่สุดคือห้าหกใช่ไหมแต่ของเราวัดอยู่ในแบบมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานเลยมาตรฐาน
อ่า โดนห้าแปด อ๋อ
อ่ะเราฮะกูว่าเคยคนเนี้ยกูว่ากูว่าเคยมาทุกไฟแล้วเอาจริงดูจากหน้านะ
อ่ะเริ่มจากใหญ่สุดเลยเท่าไหร่
ก็เกินห้าหกอ่ะ
เกินห้าหก
เอ้ย
มันยาวด้วยอ่ะ
โอ้ยจุกเลยมึง
ต่างชาติเหรอ ต่างชาติไหมสเปคไหม
ต่างชาติต่างชาติ
ระหว่างขนาดใหญ่เลยกับขนาดเล็กเนี่ยความเสียวความมันแตกต่างกันยังไง
ก็ต่างต่างกันเยอะ
แล้วเราชอบอะไร
ชอบใหญ่
จุกไหมจุกไหมถามจริง
จุกแต่ชอบ
บอกเพื่อนสิว่าฉีกไหม
ไม่ฉีกเราเขมือบเขาไปเลยไม่ฉีกเราเขมือบเขาไปเลย
คำถามต่อไปครับเอาคาชุดกับถอดหมดเลยอ่ะแบบไหนให้อารมณ์มากกว่ากันเนี่ย
อ่าถ้าสลับตัวเนยนะคะหนูว่าใส่ชุดมันได้ feel
เคยแบบว่ารับบทพยาบาลอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยมีทุกชุดค่ะ
อุ้ย
ที่ห้องเหรอไม่งั้นจะให้จะให้ทีมงานไปเก็บชุดที่ห้องได้ไหมอ่าเราฮะ
ชอบแบบถอดมากกว่าค่ะเหมือนแบบเราถอดปุ๊บใช่ป่ะเหมือนความสัมพันธ์เราแบบ
อ๋อมันใกล้ชิดกันอ่า
อ่าใช่มันใกล้ชิดกันชอบแบบถอดไม่ชอบแบบคาชุดมันแบบมันเกะกะอะไร
อ่า
อ๋อ แล้วถ้ามุติถ้าเกิดย่างมีอะไรในรถอะถอดไหม
ไม่ถอดพี่
อ้าวไม่ชอบเหรอ
อ้าวไม่เราไม่เคยอินค่ะ
อยากลองไหม
ลองอ่ะใครคะ
มันต้องลองนะจริงๆที่แปลกที่สุดที่เรามีเซ็กอะ
ระเบียง
ชั้นไรชั้นไร
อุ้ยชั้นแปดด้วยอ่ะ
สูงซะด้วยไม่กลัวตกไปเลยเหรอ
ไม่เรา แล้วแล้วไม่ไม่กลัวคนฝั่งนู้นเห็นเหรอ
เรามีม่านปิดได้
ที่หลังเปิดมานะมันตื่นเต้นกว่าเชื่อพี่
ก็ลองกับพี่แล้วแหละก็ลองกับพี่แล้วแหละ
งั้นเอาในรถก่อนได้ไหมงั้นเอาในรถก่อนได้ไหม
เอาบอร์ดได้เปล่า
เดี๋ยวพี่ลื้อเลยบอกไม่ต้องพักพี่ลื้อบอกทิ้งแม่งเลยพี่ใจถึงอยู่แล้ว
อ่าก็ขอฝากอ่า น้องเนยกับน้องฟ้าใสด้วยนะคะร้านแอสซอยเก้าค่ะก็ตอนนี้มีโปรเปิดเบียร์แถมน้องเนยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอคือเรียกว่าเปิด
ไปเปิดเลย
เปิดเบียร์เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะเดี๋ยวเอาน้องเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเป็นน้ำแข็งให้
ดื่ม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 อะไรฮะ
ที่นี่ดื่มละหนึ่งร้อยค่ะสตาร์ทห้าดื่มค่ะ
เฮ้ยถูกมากนะจริงเนาะน้องๆทุกคนก็น่ารักทุกคนนะแล้วก็ feel แบบเป็นกันเองแล้วดูแลดีมากขนาดเดินมาเนี่ยไม่ได้เรียกนะยังมาดูแลเลยเดินมาเนี่ยน้องยิ้มให้ทุกคนแล้วแล้วน้องที่นี่บอกเลยเพื่อนๆต้องมาคือดูแค่ในคลิปเนี่ยไม่มานะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้
ใช่
feel ที่แท้จริงอ่ะคือมามาเนี่ยมาเจอน้องๆตัวจริงน่ะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแล้วมันอยู่ไม่ไกลแล้วน้องๆเนี่ยถ้าถูกใจนั่งยาวเลยนะ นั่งยาวเลยใช่ป่ะครับ
ยาวเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง เฮ้ยกูดิไม่กูไม่ขนลุกไม่ใช่มึง โอ้ยเหี้ยเปิดวาร์ปได้ไหมฮะเปิดวาร์ปเฟซบุ๊ก
ฝนฟ้าอากาศค่ะ
อ่ะ
ชอบ
พยากรณ์อากาศ
ใช่ค่ะฝนฟ้าอากาศค่ะ add มาเยอะๆได้เลยค่ะ
ไอชื่อ ชื่อชื่อเฟซนี่คือขี้เกียจตั้งหรือยังไง
คิดไม่ออกค่ะพี่มันคิดไม่ออกใช่ใช่น้องชื่อฝนเราชื่อฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฝนฟ้าอากาศ
ก็ฝนฟ้าอากาศ
อากาศก็ช่างมัน
โอ้ยวันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ
แปรปรวน
แปรปรวน
เราละ
โอลิฟไอรดาเสาโกมลค่ะ แอมมาได้นะคะทักได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ จะโทรก็ได้นะคะ
อ่ะสำหรับคนที่ดูเทปนี้ไปนะถ้าอยากจะมาหาน้องๆสองคนเนี่ยมาได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันค่ะ
อ่ะเพื่อนๆดูไว้นะมาได้ทุกวันถ้าเกิดว่ามาแล้วกลัวไม่เจอน้อง add ไปหาน้องมาบอกน้องเลยว่าเดี๋ยววันนี้พี่มานะจองไว้เลยอ่ะโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ